จัดอันดับยอดวิว เอ็ม วี เพลง Only Monday
กี่อันดับครับกี่อันดับ
หกอันดับครับ เอาแค่แพลตฟอร์ม YouTube เลยที่เป็นมิวสิกวิดีโอเท่านั้น
เอ็ม วี เท่านั้น
ใช่
ใช่ครับ
ได้แต่นึกถึงอดีต มีหนึ่ง
มีครับ
มีค่ะ
อันดับหนึ่ง
เฮ้ย
อันดับหนึ่งเลย
ยอดวิวคือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านวิว
ยอดวิวหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านวิวโอ้โห
ใช่
เยอะเยอะความทรงจำป้าชื่อเพลงมีป่ะ
เกือบเกือบ
เกือบขาดคำหน้า
เกือบใช่
มันคือมันคือเพลงอะไรวะ
บรรยากาศมีปะ
เออ
บรรยากาศอันดับที่ห้า
บรรยากาศที่ห้า
ยอดวิวคือสี่ล้านวิวครับ
หกสิบสี่ล้านวิว
โอ้เอพิวเฮ้ยไม่น่ามีเอพิวไม่น่ามี
เอพิวมีครับ เอพิวอันดับที่หกสี่ล้านวิว
เหลือสองสามสี่
แต่ความทรงจำ
ไม่ใช่
อะไรวะทุกความทรงจำ
เออ
ทุกความทรงจ
ทุกความทรงจำนะครับ อันดับที่สองยอดวิวคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านวิว
ท้ายปี
ท้ายปีไม่ติด
Remember
อะไร Remember จดจำจดจำโอ้โห
อันดับที่สี่ยอดวิวคือหกสิบเจ็ดล้านวิว
หกสิบเจ็ดล้านวิว
ำไอ้เหี้ยคัดส่วนมาดิ
ให้ใบเนื้อเพลงนะ
เออได้ได้ได้
อ่านเอานะ
ไปไปไป
ไม่รู้ว่าทำไม
โอ้โห
นี่คือท่อนเปิดเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าทำไม
สู่ฉันอ๋อทิ้งไป
ที่ไปอยู่อันดับที่สาม
เออ
ยอดวิวแปดสิบแปดล้านวิว
อัปเดตล่าสุดคือหนึ่งกรกฎาคมนะฮะ
ครับ
ใครชอบเพลงไหนของ Only Monday
คอมเมนต์ด้วยนะครับ
เออ